แพทย์ที่ทำการตาม นะมอนิเตอร์ผ่านทางออนไลน์ โดยกรมการแพทย์ได้ทดลองดำเนินการครั้งแรกแล้วตั้งแต่พฤษภาคม จนถึงมิถุนายนที่ผ่านมากับผู้ป่วยสีเขียว สิบแปด คน ทั้ง สิบแปด คนเนี่ยดูแลตัวเองที่บ้าน แล้วสื่อสารกับทางทีมหมอ ทางไลน์นะทุกคนได้รับการรักษาจนหายดี อันนี้เขียวอะ
ครับ
ส่วนเหลืองคุณหมอสมศักดิ์บอกว่า ตอนนี้เตรียมจะเสนอเข้าที่ประชุมกระทรวงสาธารณสุข พิจารณา hospitel และโรงพยาบาลสนามที่มีศักยภาพจากเดิมเนี่ยรับผู้ป่วยสีเขียว
อืม
คือไม่มีอาการหรืออาการน้อย
อ่า
ให้รับผู้ป่วยสีเหลือง ที่เริ่มมีอาการ
อ่า
เพื่อปรับให้บุคลากรทางการแพทย์ที่มีอย่างจำกัดเข้าไปดูแลผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด เป้าหมายก็คือลดอัตราการตายลง
ครับ
ลองดูนะ
เดิมเนี่ย hospitel หรือโรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่จะดูสีเขียวแล้วกำลังปรับให้มาดูสีเหลือง เพื่อจะรับสีเหลืองเข้าไปใน hospitel แต่ไม่ได้หมายความว่า